ต้องเดินไปกลับทั้งหมด แปด โล ไม่มีอันไหนรับ YouTrip หรือว่า Planet ที่ผมเอาไปเลยครับ เคยเป็นถ้ำน้ำแข็งมาก่อนนะ ตอนนี้ก็ละลายไปหมดแล้วอะน้ำเข้ารองเท้าแฉะไปหมดเลยครับ แต่ถนนที่ Iceland เนี่ยครับ บางทีก็มีน้ำแข็ง บางทีก็มีหิมะ บางทีก็หินถล่ม หรือบางทีก็ปิดไปเลย ก็อาจจะออกมาจากตรงนั้นไม่ได้เลยครับ อาจจะทำให้ไปสนามบินไม่ทันเลยด้วยซ้ำ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมไป Iceland มาเมื่อต้นปีครับ การไปเที่ยว Iceland ครับก็หลักๆจะมีอยู่ สอง ฤดูด้วยกันนะครับ ก็มีไปตอนซัมเมอร์กับไปตอน winter ซึ่งทั้ง สอง ฤดูก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นไปซัมเมอร์ข้อดีของมันก็คืออากาศดี วิวสวย สว่างเที่ยวได้ทั้งวัน เห็นนกพัฟฟิน ไปเที่ยว highland ได้ ส่วนข้อเสียก็คือมันเป็นช่วง high season นะครับ คนในแต่ละที่จะเยอะมากๆ ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พักก็จะแพงตามขึ้นไปครับ ถ้าไปช่วง winter ข้อดีก็คือมีโอกาสได้เห็นแสงเหนือ ได้เข้าถ้ำน้ำแข็ง สถานที่ท่องเที่ยวคนน้อยกว่า ส่วนข้อเสียนะครับก็คืออากาศจะหนาวมากๆ ลมแรงสุดๆ การเดินทางก็ยากขึ้นด้วยครับ เพราะบางทีก็มีหิมะตกจนทำให้ถนนบางเส้นปิดไปเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากไปดูอะไรนะครับ อย่างของผมนะครับ ผมอยากไปดูแสงเหนือ ผมก็เลย plan ไปช่วงเดือนมีนา มันเป็นช่วงปลายหน้าหนาวครับ ยังหนาวอยู่ มีโอกาสเห็นแสงเหนือ
แล้วมันก็เป็นช่วงที่เวลากลางวันเริ่มนานขึ้นแล้วนะครับ ทำให้วันวันหนึ่งเนี่ยไปเที่ยวได้เยอะขึ้น
การขับรถเที่ยว Iceland เนี่ยหลักๆก็มีอยู่ สอง วง วงแรกนะครับ Golden Circle เป็นวงเล็กๆครับเที่ยวแถวๆเมืองหลวงครับใช้เวลาเที่ยวประมาณวัน สอง วันก็ครบแล้วครับอีกวงหนึ่งคือ Ring Road ก็คืออันเนี้ยเป็นวงใหญ่เลย เราขับรถตามถนนหมายเลขหนึ่งเนี่ยวนรอบไปทั่วเกาะเลยครับซึ่งเวลาที่ใช้ในการขับรถรอบเกาะนะอย่างต่ำๆควรมีสัก เจ็ด วัน คืออย่างของผมเนี่ยผมไป เจ็ด วันพอดี ซึ่งบอกว่าวันหลังๆเนี่ยขับรถไกลมากแล้วก็เหนื่อยจริง ให้ดีเนี่ยควรมีสักอย่างต่ำๆสิบ วันดีกว่าครับจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก ถ้าไป สิบ วันแผนเที่ยวก็จะประมาณนี้นะครับ การขับรถเนี่ยมีทั้งแบบทวนเข็มและตามเข็มนะครับ ซึ่งไม่ได้มีอะไรต่างกันมากครับ เลือกทางไหนก่อนก็ได้ครับ Iceland นะครับเป็นประเทศที่ลมแรงมากๆเลยครับ ยิ่งไปหน้าหนาวลมนี่แรงสุดๆเลยครับ วันไหนลมแรงๆคือเที่ยวไม่สนุกเลยครับ ไม่อยากออกไปข้างนอกเลย อย่างอย่างวันที่ผมไปน้ำพุกีเซอร์นะ คือมันเป็นบ่อน้ำร้อนที่จะมีน้ำร้อนปะทุขึ้นมาทุกๆสิบนาทีนะครับ
ผมไปยืนรออยู่รอบหนึ่งครับ น้ำปะทุขึ้นมาเตี้ยๆ ไม่ได้สูงมาก ถ่ายออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ บางคนก็อยู่รออีกครั้งนะครับ แต่ผมไม่รอละครับ เพราะการยืนตากลมแรงๆสิบนาที เป็นอะไรที่ทรมานมาก นอกจากจะหนาวตัวแล้ว แบตมือถือยังลดเร็วมากๆด้วยครับ
ทุกอย่างที่ใส่นะครับ ย้ำเลยนะครับว่ามันต้องกันลมนะครับ ทั้งเสื้อกางเกง ถุงเท้ารองเท้า หมวก ถุงมือ ถุงมือนี่ตัวสำคัญเลยครับ ตอนผมไปผมมีเอาไปเผื่อ สอง อันเลยครับ แต่ว่าดันลืมเช็คสภาพนะครับ ปรากฏว่าไอ้ตัวจับ touch screen ของทั้ง สอง อันเนี่ยมันลอกไปหมดแล้วตอนซักนะครับ กันหนาวได้ไหมยังกันหนาวได้อยู่ แต่ว่าไม่สามารถ touch screen ได้นะครับ ตอนถ่ายรูปก็ต้องถอดมือถือออกมา ทนหนาวเพื่อจะได้ถ่ายรูป อีก item หนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าดีมากๆก็คือผ้าบัฟนะครับ ผ้าบัฟเนี่ยมันเป็นผ้าแบบนี้ครับ ก็ไม่ได้หนามากนะครับ เวลาใช้ก็สวมเข้าไปแบบนี้ หน้าที่ของมันครับก็คือมันจะกันลมที่มันปะทะหน้ากับเรา คือเวลาลมพัดเย็นๆนะครับ หน้าเราก็จะเย็นไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าพอมีอันนี้มันช่วยทำให้หน้าเราอ่ะอุ่นมากขึ้นเลยครับ ถึงจะบางๆแต่ว่าช่วยได้ดีมากๆเลยครับ บางวันที่มันลมแรงมากๆนะแทบจะอยากใส่ไปแบบนี้เลยด้วยซ้ำถามว่าเราเอาผ้าพันคอมาปิดได้ไหมก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ผ้าพันคอเนี่ยเราก็จะต้องเสียมือข้างหนึ่งไปปิดเนาะ แต่ถ้าใช้อันนี้ปุ๊บมันก็เกาะเกาะติดกับหน้าเราไปเลยสำหรับคนที่มาหน้าหนาวครับไม่ต้องสนน้ำตกมากก็ได้ครับ ไปเฉพาะอันหลักๆ อันใหญ่ๆก็พอนะครับ เพราะตอนไปหน้าหนาวครับน้ำตกมันจะแข็งเนาะแล้วมันก็จะไหลมานิดเดียว บางทีก็ไหลกระปิดกระปอยครับ บางที่ก็แบบแข็งเป็นน้ำแข็งหมดเลย ไม่มีส่วนที่เป็นน้ำเหลือเลยนะครับ มาหน้าร้อนจะสวยแล้วก็อากาศดีกว่าเยอะครับ ถ้าเกิดว่า plan จะมา สอง รอบอยู่แล้วนะ ตอนมาฤดูหนาวครับก็อยากจะให้ save energy เอาไว้สำหรับสิ่งที่มีแค่หน้าหนาวเท่านั้นนะครับ เช่น ไปเตรียมตัวล่าแสงเหนือ เล่น snowmobile เข้าถ้ำน้ำแข็ง ซึ่งถ้ำน้ำแข็งเนี่ยก็มีหลายถ้ำแล้วก็หลายอย่างให้ทำมากนะครับ มีทั้งแค่เดินขึ้นไปเฉยๆ ปีนขึ้นไป ปีนลงมา แบบโหนสลิงลงมาก็มีนะครับ ซึ่งถ้ำน้ำแข็งผมแนะนำให้มาเลยนะ เพราะมันสวยมากๆ
แล้วก็มีอยู่หลายถ้ำหลายจุดมากเลยนะครับ เที่ยวได้ทั้งวันเลย ด้วยการที่โลกของเราอะครับร้อนขึ้นทุกปี ทำให้ถ้ำน้ำแข็งพวกเนี้ยละลายแล้วก็ลดลงในทุกๆปีนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีอยู่ให้เราเข้าไปดูอีกนานแค่ไหน
ที่ไกด์ผมเล่านะเขาบอกว่าเมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบสองอ่ะตรงที่ผมยืนถ่ายคลิปอยู่ตรงเนี้ยครับก็เคยเป็นถ้ำน้ำแข็งมาก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ละลายไปหมดแล้วอะถ้ำน้ำแข็งเนี่ยเขาก็จะจ้างทัวร์ไปนะครับ ถามว่าไปเองได้ไหมก็ อย่าเลยดีกว่าครับหนึ่งคืออุปกรณ์เราไม่ได้มีพร้อมเนาะทั้งแบบมีหมวกมี crampon อ่า crampon ก็คือตัวที่เอาไว้ใส่รองเท้าเราเอาอันเนี้ยติดกับรองเท้าธรรมดาธรรมดาของเราเลยครับเพื่อกันลื่นตอนเดินบนน้ำแข็งครับแล้วมันดีมากๆเลยนะเดินแบบไม่ลื่นเลย ก็ถ้าไปพวกทัวร์เนี่ยเขาจะมีให้ยืมหรือตามพวก Supermarket ก็มีขายนะ นอกจากอุปกรณ์ครับก็จะมีเรื่องเส้นทางครับตอนไปทริปอะครับผมนัดเจอเขาที่โยกุลซารอนเขาก็ขับรถพาไป
ซึ่งทางที่เขาพาไปเนี่ยไม่มีใน map ดูในแผนที่จะเห็นว่าเราไม่ได้วิ่งบนถนน แต่วิ่งอยู่บนทางโล่งๆ และทางที่ไปก็ก็แย่ครับ มีหินก้อนใหญ่ทางขรุขระ ขับรถขึ้นขึ้นลงลงเวียนหัวมาก ขับรถมาเองน่าจะไม่ไหว
ไปทัวร์เถอะครับ ทัวร์นี่ก็มีอยู่หลายเจ้านะครับ แต่ละเจ้าเขาจะพยายามจัดให้เวลาต่างกันนะครับ จะได้ไม่ไปชนกันในถ้ำน้ำแข็งเพราะถ้ำน้ำแข็งมันก็ที่จำกัดเนาะ อย่างของผมอยากไปรอบบ่ายๆหน่อย แล้วมันตรงกับทัวร์ของ Adventure Point พอดี ซึ่งกรุ๊ปเล็กมากเลยครับ คือเขาเขียนว่าอย่างมากสุด แปด คนเนาะ แต่ตอนที่ผมไปเนี่ยมีอยู่ หก คน แนะนำว่าถ้าไปเนี่ยรองเท้าต้องกันน้ำนะครับ เพราะว่าในถ้ำน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่มันละลายไปแล้วเนาะ บางทีเราต้องเดินผ่านแอ่งน้ำเล็กๆ ตื้นๆนะครับตื้นไหมก็ดูก่อนแล้วกันครับ ส่วนใหญ่ก็ตื้นนะ แต่ว่าบางทีมันก็มีจุดลึกของผมมี ลืมดูไปจุดหนึ่งเหยียบไปเลยข้อครับรองเท้าจมน้ำไปเลย น้ำเข้ารองเท้าแฉะไปหมดเลยครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือเช็คระยะระหว่างที่จอดกับที่เที่ยวด้วย มีที่หนึ่งครับที่มีมีทั้งน้ำตกแล้วก็ธารน้ำแข็ง ตอนแรกอะผมคิดว่ามันอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าไม่ใช่เลยครับ ไม่ใกล้ที่จอดรถด้วยเลยครับ ต้องเดินจากที่จอดรถเนี่ยไปสถานที่เที่ยว สอง โล ไปกลับ สี่ โล และถ้าเกิดจะไปทั้งสองที่นะ มันอยู่คนละทิศกัน ต้องเดินไปกลับทั้งหมด แปด โล กว่าจะรู้ตัวคือผมเข้าไปที่จอดรถแล้วอะเสียค่าจอดไปแล้วด้วยพันหนึ่งจะแบบจะกลับก็ยังไงอยู่ ก็เลยเลือกไปที่หนึ่ง ซึ่งเป็นอะไรที่กินพลังมากๆนะ ถ้าเกิดย้อนกลับไปได้เนี่ย ก็คงจะไม่เดิน
และอีกอย่างที่รู้สึกพลาดนะ ผมเลือกที่จะไปฝั่งธารน้ำแข็ง Skaftafell ผมเดินไป สอง โล ไปถึงจุดที่ใน map บอก แต่จุดนั้นน่ะ มันเพิ่งจะเริ่มเห็นธารน้ำแข็งเอง ถ้าจะไปดูใกล้ๆ ต้องเดินเข้าไปอีกโลนึง
จริงๆแล้วอ่ะใกล้ๆเนี่ย
มันมีอีกธารน้ำแข็งหนึ่ง ชื่อว่า Svínafellsjökull ซึ่งธารเนี่ยอยู่ใกล้ลานจอดรถมากๆ เดินแป๊บเดียวก็ถึง และธารน้ำแข็งก็สวยมากด้วย ไม่ต้องเดินไกลเท่า Skaftafell เลย เพราะฉะนั้นจริงๆ ไม่ต้องเดินเข้าไป Skaftafell ก็ได้ มาที่นี่ที่เดียวก็พอ
Iceland เนี่ยเป็นประเทศที่มีภูเขาไฟระเบิดค่อนข้างบ่อยนะครับ
ช่วงต้นปีที่ผมไปเนี่ยมีข่าวภูเขาไฟระเบิดบ่อยมาก โดยเฉพาะบริเวณแถวแถวบลูลากูน ทำให้ต้องอพยพคนแถวๆนั้นออกไป
บูลากูนก็เปิดเปิดปิดปิดบ่อยมากอะ
ซึ่งมันก็ปิดในวันที่ผม plan ไปด้วย ยังโชคดีที่บลูลากูนกลับมาเปิดในวันสุดท้ายของทริปผมพอดี
เพราะงั้นก็เช็คเส้นทางด้วยนะครับ บางทีถนนที่จะไปอ่ะอาจจะปิดก็ได้ ก็คือถ้าเกิดว่าเรากด Google Map นะแล้วมันบอกว่าไม่พบเส้นทางเนี่ยก็คือถนนปิดเราไปไม่ได้อ๋อแล้วก็ Iceland นะครับมันมีบ่อน้ำพุร้อนอีกหลายบ่อเนาะไม่ใช่แค่ Blue Lagoon นะครับมีทั้งเป็น Forest Lagoon Sky Lagoon แล้วก็มีอีกหลาย ๆ บ่อเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไป Blue Lagoon ไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ยังมีอีกหลายบ่อให้เลือกนะครับ การเดินทางคือส่วนใหญ่เขาก็จะเช่ารถขับกันเนาะ แต่ถนนที่ Iceland เนี่ยครับ โดยเฉพาะหน้าหนาวนะ บางทีก็มีน้ำแข็ง บางทีก็มีหิมะ บางทีก็หินถล่ม หรือบางทีก็ปิดไปเลย ก่อนเดินทางครับ ต้องเช็คสภาพถนนก่อนนะครับ ไม่งั้นอาจจะเจอเป็นแบบนี้
แบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ หรือไม่ก็แบบนี้
สภาพถนนเนี่ยครับ ถ้าดูในแอปมันจะแบ่งเป็นสีๆเนาะ
ตอนผมไปรับรถเช่ามาครับ เขาก็บีฟมาแค่ว่ามีแค่สีแดงกับสีดำที่ยูห้ามผ่านนะ
ไอ้เราก็คิดว่าสีอื่นๆเนี่ยผ่านได้สบายๆ แต่ไม่ใช่เลยครับ
เผลอขับเข้าไปถนนสีขาวมานะ วกรถกลับแทบไม่ทันเลยครับ
มาดูกันครับว่าแต่ละสีมีอะไรบ้าง
เริ่มกันที่สีเขียวครับ เป็น Easy Mode ครับ ผ่านง่ายไร้อุปสรรค ขับชมวิวได้สบายๆ มาต่อกันที่สีฟ้าครับ บนถนนนะครับจะมีน้ำแข็งอยู่บางจุด ยังขับได้สบายอยู่ แค่ต้องระวังตอนขับผ่านจุดเปียกๆนิดหน่อย สีน้ำเงิน เพิ่มความยากมาหน่อยละ มันจะมีน้ำแข็งหรือหิมะบนถนนมากกว่าสีฟ้า ขับได้ครับ แต่ต้องขับช้าๆ ขับระวังมากๆครับ ถ้าเกิดว่าขับไม่แข็งเนี่ยก็เลี่ยงไปเส้นทางอื่นดีกว่าครับ สีขาว หิมะเต็มถนนไปเลยครับ ถ้าขับเข้าไปก็จะเหมือนว่าเราขับลุยโคลนลื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าใช้เส้นทางนี้ดีกว่าครับ สีอื่นนอกจากนี้ อย่าเข้ามาครับ โคตรอันตราย Ring Road ที่ใช้ขับเที่ยวรอบเกาะก็ไม่ได้เขียวตลอดปีนะครับ
ถ้าเจอพายุหิมะเนี่ยก็มีโอกาสขาวได้นะครับ โดยเฉพาะตอนบนๆเนี่ยถ้าไปที่พักเราไม่ได้นะครับ ก็อย่าเสี่ยงนะครับ ยอมทิ้งและหาที่ใหม่ดีกว่าครับ เป็นอะไรขึ้นมามันไม่คุ้มนะครับ อย่างของผมคือแบบดันด้นไปที่ที่หนึ่งนะ ซึ่งแบบถนนตอนไปก็แย่อยู่แล้วอะตอนกลางคืนอะมันก็แบบแย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆอะครับ ตอนเช้าก็มีโอกาสที่จะแย่กว่าเดิมครับ ก็ก็อาจจะออกมาจากตรงนั้นไม่ได้เลยครับ อาจจะทำให้ไปสนามบินไม่ทันเลยด้วยซ้ำสีสีพวกเนี้ยแค่สภาพถนนนะครับ ยังไม่รวมถึงสภาพอากาศเนาะ
สภาพถนนในแอปอาจจะขึ้นสีเขียว แต่ถ้ามีพายุหิมะเข้ามา ถนนขับได้ แต่ว่าทัศนวิสัยแย่มาก ขาวโพลนไปหมด ก็ต้องขับช้าๆ ระวังรถที่อยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ
อ๋อลืมบอกครับแอปที่ใช้เช็คนะครับชื่อว่า Safe Travel นะครับซึ่งผมลองเทียบกับ Google Map เนี่ยทาง Safe Travel เนี่ยจะบอกละเอียดกว่า แล้วก็บอกไวกว่านะครับ Google Map อาจจะบอกแค่ว่าถนนไหนที่ปิด ไม่ได้บอกถึงสภาพถนน ข้อมูลถนนปิดเนี่ยก็ไม่ได้เร็วเท่ากับ Safe Travel ด้วยครับ ผมไปน้ำตกหนึ่งนะใน Safe Travel บอกว่าถนนเนี่ยแย่แล้ว แต่ว่าทาง Google เนี่ยยังบอกว่าไปได้อยู่ ผมไปมา เจ็ด วันขับรถรอบเกาะเลยนะ เติมน้ำมันไปทั้งหมด สี่หมื่น โครนาตีไปเงินไทยก็ประมาณ หมื่น บาท ปั๊มน้ำมันที่นั่นอาจจะเป็นแบบ self-service นะครับ
คือเขาจะไม่มีเด็กปั๊มมาคอย service เรา เราจะต้องไปจ่ายเงินที่ตู้ แล้วก็มาเติมน้ำมันเอง ซึ่งการจ่ายตังค์เนี่ยครับ มันมีปัญหาอยู่ ผมลองกับปั๊มน้ำมันที่นั่นมา สาม แบรนด์นะ
ไม่มีอันไหนรับ YouTrip หรือว่า Planet ที่ผมเอาไปเลยครับ
หลังจากผมใส่บัตรเข้าไป แล้วกด PIN ไม่ว่าจะ สี่ หลักหรือว่า หก หลักก็ตามนะ มันจะบอกว่าไม่สามารถตัดเงินในบัตรได้ ผมต้องไปซื้อบัตร prepaid ที่ Supermarket ในปั๊มก่อนถึงจะเติมน้ำมันได้ บางปั๊มก็ให้มาเป็น คิว อาร์ code นะครับ เอาไปสแกนที่ตู้
ก็แนะนำว่าให้ซื้อมาเผื่อด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ทุกปั๊มเนี่ยที่จะมีขายการ์ดตัวนี้ ตัวปั๊มอ่ะส่วนใหญ่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าไอ้ร้านขายบัตรเนี่ยไม่ได้เปิดทั้งวันนะครับ บางที่เสาร์อาทิตย์ก็ปิดด้วยครับ บีอ่านในเว็บมานะครับเขาบอกว่า credit card กับ debit card เนี่ยใช้ได้เลยไม่มีปัญหา แต่ว่าเหมือนมันจะตัดไปก่อนเลยนะ เยอะด้วยครับ ตัดไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน โครนา ค่าน้ำมันที่เนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ ตอนเลือกเดินทางนอกจากจะดูระยะเวลาแล้วดูระยะทางด้วยนะครับ ค่าน้ำมันก็ส่วนหนึ่งแล้วยังมีค่าจอดรถอีกครับ จอดรถที่ Iceland นะครับมันไม่ฟรีนะครับ มันจะเป็นระบบ self-service เหมือนน้ำมันเลย เราต้องไปจ่ายเงินเอง อย่าคิดว่าจอดแป๊บเดียวนะไม่มีใครเห็นไม่ต้องจ่ายก็ได้นะครับ เพราะทุกที่ที่เราเข้าไปเนี่ยเขาถ่ายรูปทะเบียนรถคุณไว้เรียบร้อยแล้วครับ การจ่ายมี สอง วิธีนะครับ คือจ่ายผ่านตู้แบบนี้ในที่จอดรถ หรือว่าจ่ายผ่านแอป จะ Parka หรือว่า Easy Park ก็ได้ครับ ตามสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็น fixed rate ครับ บางที่ก็มีโปรด้วยนะครับว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าไปเที่ยวที่นี่ด้วยนะ จะลดค่าที่จอดให้อีกครึ่งนึง อย่าไปที่เที่ยวเพราะเห็นแค่ว่ามันเป็นทางผ่านนะครับ ให้ไปเพราะว่าเราอยากไปที่นั่นจริง ๆ อย่างของผมเนี่ยมีไปมาที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาเหลือแล้วมันเป็นทางผ่านเนี่ย สุดท้ายอยู่ไม่ถึง สามสิบ นาทีครับ เสียค่าจอดไป พันสองร้อย โครนาครับ ประมาณ สามร้อย บาท
สำหรับในเมืองจะแบ่งเป็นโซนๆนะครับ ค่าจอดก็ต่างกันไปในแต่ละโซน โซนที่ใกล้แหล่งชุมชนก็จะแพงหน่อย แพงสุดอยู่ที่ชั่วโมงละประมาณ สองร้อย บาท ถ้าขยับออกมาหน่อยก็จะถูกลงไปครับ บางวันก็มีจอดฟรีนะครับ สามารถดูได้ในแอปเลย มันลิงก์ข้อมูลไว้หมดแล้ว ถ้าเป็นวันที่จอดฟรีในแอปก็จะบอกเลยครับว่าวันนี้ไม่ต้องจ่ายจ้า
ผมลองคำนวณนะอย่างที่ผมไปเนี่ยไปเที่ยวรอบเกาะครับตามที่สถานที่ท่องเที่ยวดังๆ ผมเสียค่าจอดทั้งหมดไปประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาท อันนี้ไม่รวมค่าที่จอดในเมืองนะครับ Supermarket ที่ถูกที่สุดก็จะเป็นโบนัส เป็นรูปหมูสีชมพู รองลงมาก็เป็นโครนัน ซึ่งราคาก็ไม่ได้ต่างจากโบนัสมากนะครับเนตโตก็จะแพงขึ้นมาหน่อย ส่วนที่ไม่แนะนำนะครับก็คือพวกซูเปอร์ตามปั๊มเนี่ยเพราะว่ามัน up ราคาขึ้นมาระดับหนึ่งเลย แสงเหนือก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเนาะที่จะเห็นได้แค่ในหน้าหนาวเท่านั้น การที่เราจะเห็นแสงเหนือไหมเนี่ยขึ้นอยู่กับ สอง อย่าง เมฆกับค่า เค พี เมฆต้องดูวันต่อวันนะครับ ค่า เค พี ดูล่วงหน้าได้ประมาณ สาม สัปดาห์ ซึ่งตอนเรา plan ทริปอะเราไม่มีทางรู้สองค่านั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วย
ตัวช่วยที่ผมอยากแนะนำคือแอปนี้ครับ แอป Hello Aurora ตัวแอปนี้สามารถดูเมฆล่วงหน้าได้ครับ เราสามารถดูและวางแผนได้เลยว่าคืนนี้ควรออกไปล่าแสงเหนือไหม ควรออกไปกี่โมง และควรไปบริเวณไหนท้องฟ้าจึงจะโปร่งสุด นอกจากนี้ยังดู เค พี ล่วงหน้าได้เหมือนกันครับ เป็นรายชั่วโมงหรือว่ารายวันก็ได้ ช่วยในการแผนทริปเราได้เป็นอย่างดีเลย
ที่ผมชอบแอปนี้ที่แอปอื่นไม่มีนะก็คือว่ามันเป็น community ด้วย
เวลาที่มีคนอื่นเห็นแสงเหนือ เขาจะถ่ายรูปมาแชร์ลงในแอปนี้ เราก็จะเห็นทันทีเลยว่า ณ เวลานี้สถานที่แห่งนี้เห็นแสงเหนือเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราออกไป location ตามที่เขาบอกมา ยังไงเราก็เห็นเป็นแบบนั้นเลยครับ และไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะออกไปไม่ทัน เพราะตัวแอปมันจะแจ้งเตือนเราทันที เมื่อมีคนแจ้งมาว่าเห็นแสงเหนือแล้ว ยิ่งเป็นคืนที่ค่า เค พี สูงๆนะ แจ้งเข้ามารัวๆเลยครับ อาจจะไม่ต้องดูค่าอื่นๆเลยด้วยซ้ำครับ แค่ไปตามที่เพื่อนๆเราโพสต์รูปไว้ก็พอ
ซึ่งค่า เค พี นะครับปกติจะอยู่ที่ประมาณ สอง สาม สี่ ประมาณนี้ครับ คือ สี่ เนี่ยก็เยอะชัดแล้วล่ะ แต่ช่วงพฤษภาที่ผ่านมานะ เป็นช่วงที่ค่า เค พี สูงขึ้นมากๆ สูงแบบไม่เคยมีมาก่อน สูงปีถึง เก้า เลยทีเดียว เห็นไปเกือบครึ่งโลกแล้วครับ ตอนนั้นลงมาถึง ยู เค ถึงอเมริกาเลย ช่วงนั้นคือผมอยากไปอยู่สถานที่นั้นมากๆเลยครับ เพราะมันแบบชัดแล้วก็สวยมากๆ มันมีแบบจ้างนักล่าแสงเหนือด้วยนะ คือถ้าเกิดว่าเราลองหาเอง สองสาม วันอ่ะเราไม่เจอสักทีจ้างดีกว่าครับ คือบางทีเราไปเองอะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราควรไปรอที่ไหน จอดรถที่ไหน จุดนี้เข้าได้ไหม จุดนี้ถ่ายมาแล้วสวยหรือเปล่า คือทางนั้นนะครับเขาจะมีรถที่พร้อมกับเรา เข้าได้หลายจุดมากกว่าเรา รู้ว่าต้องถ่ายจุดไหน รู้ว่าต้องจอดรถที่ไหน ถ่ายจุดไหนออกมาสวย ตั้งกล้องยังไง จ้างนะครับ จะได้ไปแล้วไม่เสียเที่ยว ทนหนาวแค่รอบเดียว ให้มันจบจบไป ที่พักเนี่ยอ่ะผมไปหน้าหนาวนะ ก็ตกอยู่ที่ประมาณคืนละ สี่ห้าพัน บาทต่อสองคน
ที่พักส่วนใหญ่จะแชร์ห้องน้ำกับห้องครัวกันนะครับ แล้วก็จะเป็น self check-in ด้วย คือเราจะไม่เจอเจ้าของหรือว่า reception ที่นั่นเลย เขาจะส่งรหัสห้องเข้ามาให้เราในแชท เราก็ใช้รหัสนั้นในการไปเอากุญแจหรือว่ากดเข้าห้องได้เลยครับ ตอนเช็คเอาท์ก็แค่วางกุญแจทิ้งไว้ครับ
ตอนที่ผมไปครับผมจะจองที่พักที่มันแบบติดวิวโล่งๆหน่อยนะเผื่อมีแสงเหนือจะได้เห็นจากที่พักได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาออกเดินทาง ผมมีที่หนึ่งมาแนะนำครับคือโรงแรมในเครือเบอร์จาย่าครับ
ราคาโอเค มีห้องน้ำในตัวครับ ไม่ต้องแชร์กับใคร มี reception ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีบริการปลุกเมื่อมีแสงเหนือ บางที่มีบ่อน้ำร้อนให้แช่ด้วยครับ เป็นโรงแรมที่ดีอันหนึ่งเลย ซึ่งผมเข้าใจว่ามันจะราคานี้แค่ช่วงตอน winter นะ เพราะถ้าช่วง summer ราคากระโดดไปถึงหลักหมื่นเลยครับ โรงแรมก็จะกระจายสาขาอยู่ทั่ว Iceland เลยนะครับ ใครมาช่วง winter แนะนำโรงแรมนี้เลย
ถ้าถามว่าผมอยากไปอีกไหมก็ก็อยากไปอยู่นะ ตอนผมไปอะผมไปหน้าหนาวอะ
น้ำตกมันไม่ได้ไหลแรงแล้วก็ดูสวยเท่ากับหน้าร้อนนะครับ บางที่ก็ไหลกระปิดกระปอยมากครับ ส่วนใหญ่ก็แข็งไปหมดแล้วอ่ะ พวกต้นไม้วิวข้างทางหรือแม้แต่ลาวามอสเนี่ยมันก็เขียวหม่นๆนะครับ ไม่ได้สดใส บางที่ก็เข้าไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าถนนมันปิด นกพัฟฟินก็ไม่ได้เจอ หลังน้ำตกก็ไม่ได้เดินเข้าไป ถ้ามาช่วงหน้าร้อนนะครับ นอกจากวิวจะสวยกว่านี้แล้วอ่ะ อากาศก็ดีกว่านี้มากๆด้วยครับ อาจจะไม่ถึงกับร้อนเหมือนกับที่ไทยนะ
ใช้คำว่าหนาวน้อยลงดีกว่า เพราะว่า summer ของ Iceland เนี่ยอุณหภูมิประมาณ สิบถึงสิบห้า องศานะครับ ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น มีลมด้วยครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แรงเท่าหน้าหนาว ก็จะเที่ยวสนุกขึ้น ใครมา Iceland ก็เตรียมชุดกันลมกันหนาวให้พร้อมนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ใครมีคำถามอะไรเมนไว้ได้เลยนะครับ